สวัสดีครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอนะครับ ดอยคำทำน่ากินมากเลย ตัวนี้จาก
แยมสตรอเบอรี่
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ทำเป็นแบบหลอดเหมือน
อืม ตัวใส่เสื้อแดงเลย
เหมือนนมเลย เมื่อก่อนจะเป็นนมนมข้นหวานนะเมื่อก่อนนะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้ง ตัวนี้ก็เป็นแยม ราคาสามสิบห้าบาทก็เหมาะกับการแบบ
คุณฮาริสคะ คุณออกจากเพิ่งออกจากป่ามาเหรอคะ
เวลาไป แบบ ติดรถติดเรือไปอย่างเงี้ยฮะก็ ดูนะออกแบบมาดีนะ
อ๋อ
ตอนแรกก็งงเลยจะบีบออกมาได้ไงอ๋อ
มันจะบีบออกมาได้ไงวะอ๋อ
นี่ก็แกะก่อนนะครับ แต่ไม่เคยใช้นะ
อือฮึ
แกะ อ๋อทำมารูใหญ่ ว่าเดี๋ยวมันบีบออกมาได้ไงอ๋อนี่เลย อ๋ออย่างนี้ก็สวยงามดิ
กินง่ายเนาะ
นี่ก็บีบปืดได้เลยโอ้ ออกแบบดีโอ้นี่ เออดีงาม โอ้ดี
อื
ผ่านการ
ม
คิดมาแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ ใช้ที่ปาด
ไม่ต้องใช้ที่ปาด เพราะว่า รีบปาดได้เลย
เหมาะกับ กินในรถนะ
ใช่ กินในรถไปโรงเรียน
อืม
อร่อย
อร่อยว่าเป็นของธรรมชาติแท้
สนับสนุนดอยคำ โครงการในพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าจนตอนนี้นะคะ ก็ เป็นแบรนด์ที่ก่อเกิดรายได้ของ ชาวไทยนะคะ โดยเฉพาะชาวไทยในพื้นที่ภูเขานะคะ
เพื่อเป็นการออกแบบที่ดีมากเลยดู
เออ คิดมาแล้วคิดดีเนาะ ไม่ต้องสเปซอีกอะ น่ากินมากเลยค่ะ ในฉันขอชิมหน่อยได้ไหม
ทำง่ายดี ใครที่ชื่นชอบแบบหนาๆก็ใช้สองแผ่นก็ได้ครับ ให้เราอยากชิม แยมให้รสชาติที่เต็มที่
อืม
อร่อยใช้ได้ วันนี้ก็
หอมสตรอเบอรี่
อย่าลืมเพิ่มความหวานกันนะครับ ดอยคำสินค้าไทยเพื่อคนไทย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ